เมื่อสาวเต็มสิบมาหลงรักไอ้หนุ่มสุดเห่ยแต่พอหนุ่มคนนี้กลับคิดว่าตัวเองไม่ดีพอแล้วเรื่องราวความรักของทั้งคู่จะลงเอยกันได้หรือไม่สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า She Out of My League แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับไอ้หนุ่มเคิร์กพอหนุ่มสุดเห่ยที่เพิ่งโดนแฟนบอกเลิกแต่ถึงแม้จะโดนทำร้ายจิตใจมาขนาดนี้หนุ่มสุดเห่ยของเราก็คิดอยากจะขอกลับไปคืนดีพร้อมกับหาของขวัญสุดประทับใจมาให้เธอแต่เพื่อนๆมันก็บอกว่านี่มึงซื้อของอะไรมาวันนี้ผู้หญิงที่ไหนล่ะเขาจะชอบละของแบบนี้แถมเพื่อนซี้ของเขาอย่างไอสเตนเนอร์ก็บอกเคิร์ดว่ามึงจะไปง้อเธอทำไมกูละดีใจแทบตายตอนมึงเลิกกับเธอแต่ดูเหมือนว่าไอ้เคิร์ดก็จะไม่เชื่อเพื่อนมันต่อมาไอ้บักเคิร์ดก็กลับไปง้อมานี่ที่ตอนนี้ดูเหมือนเธอจะมีแฟนใหม่แล้วแถมตอนนี้พ่อแม่ของเคิร์ดยังรับมานี่มาเป็นลูกบุญธรรมพี่ชายของไอ้เคิร์ดก็ชอบบูลลี่เขาอยู่ตลอดดูเหมือนว่าในบ้านของเขาจะมีแต่แม่ของเขาคนเดียวที่รักเขาอย่างจริงใจนอกนั้นก็คอยซ้ำเติมแล้วก็คอยแกล้งไม่เว้นแม้แต่พ่อแท้ๆของตัวเองจากนั้นหนังก็ตัดมาเราจะเห็นสาวคนหนึ่งกำลังก้าวลงจากแท็กซี่ไปที่สนามบินเธอเป็นสาวผมทองสุดอึมสุด perfect เดินผ่านชายคนไหนก็ได้แต่อ้าปากค้างในความสวยสะพรั่งของเธอและเธอมีชื่อว่ามอลลี่วันนี้เธอมาที่สนามบินเพื่อจะขึ้นเครื่องบินไปทำงานซึ่งดูเหมือนว่าเคิร์ตและเพื่อนๆของพวกเขาก็จะทำงานอยู่ที่สนามบินเป็นเจ้าหน้าที่ตมเธอก็ไม่วายตกเป็นเหยื่อความหื่นของเพื่อนๆเขาที่ชอบพูดจาแทะโลมสาวสวยรวมไปถึงหัวหน้าตูดหมึกของไอ้เคิร์ตก็จะขอสแกนร่างกายเธอทั้งๆที่รู้ว่าเธอนั้นปลอดภัยโชคดีที่บักเคิร์ตคนดีของเรานั้นมาช่วยเธอไว้แล้วก็บอกให้เธอนั้นรีบไปขึ้นเครื่องบินแต่ด้วยความรีบทำให้เธอลืมมือถือของเธอไว้ที่เครื่องสแกนเธอก็เลยยืมมือถือของแพตตี้นั้นโทรกลับไปและเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตนั้นทำให้เคิร์ตได้รับสายและดูเหมือนว่าเคิร์ตก็จะจำชื่อของเธอได้เธอจึงขอฝากมือถือไว้กับเคิร์ตบอกว่าพรุ่งนี้เธอจะบินกลับมาและให้เคิร์ตไปหาเธอที่งานอีเวนท์ที่เธอจัดคืนวันรุ่งขึ้นเคิร์ตจึงชวนเดวอนไปที่งานเขาเป็นเพื่อนผู้แสนดีและรักครอบครัวไปถึงที่งานเคิร์ตก็ได้เจอกับมอลลี่และได้เอามือถือไปคืนเธอตอนนั้นเคิร์ตจะขอตัวกลับบ้านแต่มอลลี่ก็บอกให้เคิร์ตนั้นอยู่ดื่มอะไรสักหน่อยเพื่อเป็นการขอบคุณที่เขาเก็บรักษามือถือของเธอไว้แต่ระหว่างงานน้องสาวของมอลลี่อย่างอีน้องเดบบี้ก็เดินมาชนเคิร์กทำให้เคิร์กนั้นทำแชมเปญหกใส่เจ้าของพิพิธภัณฑ์เคิร์กกับเดวอนก็เลยโดนไล่ออกจากงานมอลลี่รู้สึกผิดแทนน้องของเธอที่ซุ่มซ่ามก็เลยเดินตามเคิร์ตออกมาแล้วก็บอกว่าเธอนั้นมีตั๋วฮอกกี้เหลืออยู่สองใบถ้าไม่รังเกียจเพื่อแทนคำขอโทษเธออยากจะให้บัตรเคิร์ตและชวนเพื่อนไปดูฮอกกี้ในวันพรุ่งนี้เคิร์ตก็ตอบตกลงรับน้ำใจของเธอไว้วันต่อมาเคิร์ตก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆของเขาฟังเพราะเขาไม่อยากจะเชื่อว่าสาวสวยเต็มสิบขนาดนี้จะมาทำดีและให้ความหวังกับเขาตอนนั้นเองอีมานี่แฟนเก่าก็เดินมาถามเคิร์ตว่า เดือนหน้าเขาจะไปต่างจังหวัดกับครอบครัวเขาไหมเพราะว่าพ่อแม่ของเขาชวนให้มานี่กับแฟนใหม่ร่วมทริปไปด้วยถ้าเคิร์ตตอบตกลงเธอก็คงลำบากใจไม่ใช่น้อยเคิร์ตก็บอกมาดี้ว่ามึงอยากไปก็ไปเลยกูไม่ไปหรอกเพื่อนๆได้ยินแล้วก็หดหู่ที่ชีวิตของเคิร์ตนั้นละเป็นแบบนี้คืนวันนั้นละเคิร์ตก็ชวนไอ้สเตนเนอร์ไปดูฮอกกี้กับเขาและดูเหมือนเคิร์ตก็จะตกใจที่เห็นมอลลี่นั้นพาแพตตี้เพื่อนของเธอมาด้วยเคิร์ตก็รู้ทันทีว่ามอลลี่พยายามจะจับคู่เขากับแพตตี้ระหว่างนั่งดูฮอกกี้พวกเขาก็เชียร์กันอย่างสนุกสนานตอนนั้นมอลลี่ขอตัวไปซื้อเครื่องดื่มไอ้สเตนเนอร์ก็เลยขอตัวไปกับมอลลี่แพตตี้ก็เลยมีโอกาสคุยกับเคิร์ตสองต่อสองแต่แล้วเคิร์ตก็ได้รู้ความจริงว่ามอลลี่ไม่ได้พยายามจะจับคู่เขากับแพตตี้เพราะว่าจริงๆแล้วสาวสวยมอลลี่นั้นชอบเคิร์ตเคิร์ตไม่อยากจะเชื่อหูของตัวเองที่ผู้ชายผอมแห้งแรงน้อยไม่มีอะไรดีแบบเขาจะมีสาวสวยสุดฮอตมาชอบวันต่อมาเคิร์ตก็ออกไปโยนโบลิ่งกับเพื่อนๆแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆของเขาฟังเพื่อนๆของเขาแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะว่าเทียบเป็นตารางคะแนนแล้วไอ้หนุ่มแบบเคิร์ตแล้วก็คงได้ประมาณห้าคะแนนส่วนสาวสวย perfect แบบมอลลี่นะก็ได้เต็มสิบแบบไม่ต้องสงสัยไม่มีทางที่คนอย่างเธอแล้วมาชอบมึงหรอกโว้ยแต่ยังพูดไม่ทันขาดคำดูเหมือนว่ามอลลี่จะมาโทรชวนเคิร์ตไปออกเดทอีกด้านหนึ่งแพตตี้เพื่อนของมอลลี่ก็ดูเหมือนว่าจะสงสัยในตัวสาวสวยของเราเหมือนกันว่าสาว perfect แบบเธอไปชวนหนุ่มเห่ยแบบเคิร์ตนั้นมาออกเดททำไมถึงแม้ว่าเธอจะพอดูรู้ว่าเคิร์ตนั้นเป็นคนดีแต่ที่มอลลี่นั้นทำแบบนี้ก็เพราะที่ผ่านมาเธอโดนพวกผู้ชาย perfect หักอกแล้วก็แอบนอกใจเธอมาโดยตลอดเธอเลยรู้สึกว่าเคิร์ตนั้นไม่มีพิษมีภัยอยู่ด้วยแล้วสบายใจแค่นั้นก็พอแล้วคืนต่อมาก็ถึงเวลาที่เคิร์ตจะไปออกเดทกับมอลลี่แต่งตัวมาอย่างดีแล้วใส่สูทสีแดงแต่ก็ดันไปเหมือนบ่อยที่ร้านอาหารแถมยังมารู้อีกว่ามอลลี่นั้นเรียนจบทนายพูดภาษาฝรั่งเศสก็ได้นั้นทำให้เคิร์ตนั้นยิ่งประหม่าขึ้นไปอีกหลังจากที่ทั้งคู่นั่งเดทกันอยู่สักพักดูเหมือนว่ามอลลี่จะได้เจอแฟนเก่าของเธออย่างไอ้บักแคมหนุ่มนักบินสุดหล่อสุด perfect ที่กลับมองไอ้เคิร์ตเป็นบ่อยจนมอลลี่ต้องบอกว่าเคิร์ตนั้นมากับฉันหลังจากที่ทั้งคู่กินข้าวก็เสร็จก็พากันไปเดินเล่นด้วยความที่มอลลี่อยู่กับเคิร์ตแล้วสบายใจทำให้ตอนที่เคิร์ตขับรถไปส่งเธอที่หน้าบ้านทั้งคู่ก็มีโอกาสได้จุ๊บกันเป็นครั้งแรกวันต่อมาเคิร์ตก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆของเขาฟังเพื่อนๆไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเคิร์ตได้จูบสาวสวย perfect ขนาดนี้แถมเคิร์ตยังบอกอีกว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงเขาได้ชวนเธอไปกินข้าวที่บ้านเพื่อพบพ่อแม่ของเขาเมื่อถึงวันอาทิตย์เคิร์ตก็พาเธอไปที่บ้านเมื่อพ่อแม่ได้เห็นว่าไอ้ลูกชายสุดเห่ยได้พาสาวสวยมาก็ถึงกับตกตะลึงไม่คิดว่ามึงจะหาได้ขนาดนี้แถมไอ้พี่ชายตัวดีและแฟนใหม่ของมานี่ก็ถึงกับออกอาการหื่นเมื่อได้เห็นมอลลี่สาวที่เคิร์ตพามาอีมานี่แฟนเก่าของเคิร์ตก็รู้สึกว่าโดนข้ามหน้าข้ามตาแล้วก็เริ่มออกอาการเสียดายที่เลิกกับเคิร์ตหลังจากกินข้าวเสร็จไอพี่ชายตัวดีของเขาก็มาท้าเคิร์ตให้ไปเล่นฮอกกี้กันที่ห้องใต้ดินและดูเหมือนว่าวันนี้เคิร์ตจะได้พลังใจจากมอลลี่จนสามารถเอาชนะพี่ชายของเขามาได้หลังจากกินข้าวกับพ่อแม่ของเคิร์ตเสร็จเคิร์ตก็ขับรถไปส่งมอลลี่ที่บ้านแต่วันนี้เธอชวนเขาขึ้นไปบนห้องเพื่อจะไปดื่มไวน์กันต่อและแน่นอนว่ามันไม่จบลงที่ไวน์อย่างแน่นอนมอลลี่ก็เริ่มลุกล้ำอธิปไตยของเคิร์ตขึ้นคร่อมเขาแลกของเหลวกันพัลวันและด้วยความที่เคิร์ตไม่เคยเจอผู้หญิงสวยอย่างเธอมาก่อนเลยทำให้เขานั้นตื่นเต้นและอดใจไม่ไหว เพียงแค่ถูไถก็ทำให้เคิร์ตนั้นถึงจุดสุดยอดจนกางเกงของเขานั้นเลอะน้ำกะทิแต่ตอนนั้นพ่อแม่ของมอลลี่ก็ดันกลับมาจากต่างประเทศก่อนกำหนดโดยความที่เคิร์ตสับสนไม่รู้จะทำยังไงมือก็เลอะน้ำกะทิไม่กล้าลุกขึ้นไปทักทายพ่อแม่ของมอลลี่เคิร์ตก็เลยรีบวิ่งหนีออกจากบ้านอย่างไร้มารยาททำให้มอลลี่รู้สึกโกรธเคิร์ตที่ทำแบบนี้หลายวันต่อมาเคิร์ตพยายามโทรกลับไปหาเธอแต่เธอก็ไม่รับอีกทั้งตอนนี้อีน้องมานี่ก็กลับมาบอกกับเคิร์ตว่าตอนนี้เธออยากจะกลับมาคืนดีกับเขาเพราะไม่อยากเห็นเขาเจ็บปวดจากการต้องอกหักกับสาวสุดสวยที่อยู่เกินเอื้อมแต่เดวอนเพื่อนที่แสนดีของเคิร์ตก็บอกกับเขาว่าถ้านายชอบมอลลี่จริงๆนายก็ต้องไปง้อเธอกลับคืนมาหลายวันต่อมาด้วยคำแนะนำของเพื่อนๆเคิร์ตจึงตัดสินใจไปที่งานแสดงโชว์เครื่องบินที่วันนี้มอลลี่และแพตตี้มาเป็น organize ตอนแรกเคิร์ตก็ไม่รู้จะบอกขอโทษเธอยังไงบักแจ็คก็เลยบอกให้เคิร์ตนั้นบอกความจริงเธอไปเธอคงเข้าใจมึงแหละเคิร์ตก็เลยรวบรวมความกล้าเข้าไปทักมอลลี่ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะโกรธเขาอยู่เธอบอกว่าเธอไปกินข้าวกับพ่อแม่ของเคิร์ตอยู่ร่วมกันตั้งหลายชั่วโมงแต่พอเขาเจอพ่อแม่ของเธอทำไมเคิร์ตรีบวิ่งหนีออกไปแบบนั้นละเธอน้อยใจเคิร์ตไม่รู้จะหาคำแก้ตัวยังไงก็เลยบอกความจริงออกไปว่าตอนนั้นน้ำกะทิของเขาพุ่งเพราะว่าเขาไม่เคยเจอสาวสวยเซ็กซี่ขนาดมอลลี่มาก่อนเลยทำให้เขาควบคุมตัวเองไม่ไหวและเกิดอาการนกกระจอกไม่ทันจะกินน้ำมอลลี่รู้สึกตกใจเมื่อได้ยินความจริงจากปากเคิร์ตแถมแพตตี้เพื่อนของมอลลี่ยังบอกกับเธออีกว่าอย่างน้อยเขาก็ซื่อสัตย์พูดความจริงคนสติดีที่ไหนจะโกหกเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ทำให้มอลลี่เข้าใจความรู้สึกของเคิร์ตแล้วก็ให้อภัยเขาทั้งคู่ก็ได้กลับมาจูจุ๊บกันหวานชื่นแต่ระหว่างที่เคิร์ตและเพื่อนๆเดินเที่ยวอยู่ในงานบักเคิร์ตก็ได้เจอไก่แคมแฟนเก่าของมอลลี่อีกครั้งที่มากระซิบข้างหูของไอ้เคิร์ตว่าคนอย่างมึงละไม่เหมาะสมกับเธอหรอกโว้ยคอยดูนะเดี๋ยวกูจะแย่งเธอกลับคืนมาหลังจากนั้นเคิร์ตกับมอลลี่ก็คบกันอย่างมีความสุขตัวมอลลี่เองดูเหมือนจะสบายใจเมื่อได้อยู่กับเขาแต่ลึกๆแล้วเคิร์ตก็ยังรู้สึกว่าตัวเขานั้นไม่เหมาะสมกับเธอวันหนึ่งระหว่างที่ทั้งคู่นั้นออกไปเดินเล่นมอลลี่ก็บอกว่าใกล้จะถึงวันเกิดของน้องสาวเธอแล้วเธอยังไม่มีไอเดียของขวัญให้น้องเธอเลยเคิร์ตก็เลยบอกกับมอลลี่ว่าไหนๆมอลลี่ก็เป็น organize อยู่แล้วทำไมไม่ลองจัดงานวันเกิดสุดเหวี่ยงให้น้องสาวของเธอเลยล่ะคำแนะนำของเคิร์ตนั้นทำให้มอลลี่รู้สึกว่าเขานั้นก็พึ่งพาได้เหมือนกันนะเนี่ยหลังจากนั้นเคิร์ตและเพื่อนๆก็มานั่งคุยกันว่าครั้งนี้เคิร์ตต้องเผด็จศึกเธอให้ได้ไอ้บักแจ็คก็แนะนำให้เคิร์ตนั้นบวชน้องชายของเขาซะเพื่อจะทำให้เธอนั้นประทับใจเคิร์ตก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่อจะโกนหนามชีวิตออกด้วยตัวของเขาเองแต่สุดท้ายเขาก็ทำมีดโกนบาดไข่ก็เลยต้องเดือดร้อนมาถึงเดวอนนะมาช่วยโกนให้นี่มึงสนิทกันขนาดไหนละโกนไข่ให้กันก็ได้หลังจากนั้นก็มาถึงงานวันเกิดของเดบบี้น้องสาวของมอลลี่ที่ถูกจัดขึ้นที่ผับแห่งหนึ่งและดูเหมือนว่าไอเดียของเคิร์ตจะทำให้น้องสาวของเธอนั้นมีความสุขเป็นอย่างมากจนมอลลี่นั้นแทบจะอดใจไม่ไหวที่จะตอบแทนเขาแต่ที่งานเลี้ยงในคืนนั้นดูเหมือนว่าเคิร์ตก็จะได้เจอกับพ่อแม่ของมอลลี่อีกครั้งเคิร์ตก็เข้าไปขอโทษที่ครั้งก่อนเขาทำตัวไม่มีมารยาทพ่อของมอลลี่ก็ถามเคิร์ตว่าเขาทำงานอะไร มอลลี่ก็รีบตอบแทนเคิร์ตว่าเขาทำงานเกี่ยวกับการบิน มีหนำซ้ำพ่อแม่ของมอลลี่ยังชวนไอ้บักแคมมาที่งานอีกด้วยระหว่างที่มอลลี่พาพ่อแม่ของเธอไปหาอะไรดื่มไอ้แคมก็เดินเข้ามาคุยกับเคิร์ตแล้วก็มาบอกกับเคิร์ตว่ามอลลี่ไม่ใช่ผู้หญิง perfect อย่างที่นายคิดเธอมีข้อเสียบางอย่างในเรือนร่างถ้าวันไหนนายรู้นายก็อย่าตกใจไปซะล่ะคำพูดของมันนั้นทำให้เคิร์ตเป็นกังวลเป็นอย่างมากหลังจากจบงานเลี้ยงคืนนั้นมอลลี่ก็พาเคิร์ตกลับไปที่บ้านเคิร์ตก็ออกอาการประหม่าคิดว่าเขานั้นไม่ดีพอสำหรับเธอแต่ตอนนั้นมอลลี่ก็บอกว่าเธอก็มีข้อเสียเหมือนกันเคิร์ตก้มลงไปดูก็พบว่านิ้วตีนเธอเป็นผังผืดเคิร์ตถึงกับอุทานขึ้นมาว่าแค่นี้กูนึกว่าเป็นอะไรตอนนั้นเคิร์ตก็เกิดอาการสติแตกเพราะคิดว่าตัวเขาไม่ดีพอสำหรับเธอแถมเคิร์ตก็แอบเคืองเรื่องที่มอลลี่โกหกพ่อของเธอว่าเขานั้นทำงานอยู่ในสายการบินทั้งๆที่เขาเป็นแค่เจ้าหน้าที่ตมแม้ว่ามอลลี่จะพยายามอธิบายกับเคิร์ตว่าที่เธอทำแบบนั้นก็เพื่อความสบายใจของพ่อแม่เธอแต่เธอไม่เคยสนใจเลยว่าเขาจะเป็นยังไงเพราะว่าเธออยู่กับเขาแล้วมีความสุขแต่คำพูดของเธอไม่ได้ทำให้เคิร์ตรู้สึกดีขึ้นเขากลับขอตัวกลับบ้านไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจทิ้งให้มอลลี่ต้องนั่งเสียใจอยู่คนเดียวหลังจากนั้นไม่นานที่สนามบินเราก็จะได้เห็นเคิร์ตกำลังจะเดินทางไปพักผ่อนกับครอบครัวโดยที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเคิร์ตจะกลับไปคบกับอีสาวมานี่เรียบร้อยเพื่อนๆของเขาได้เห็นก็ต่างผิดหวังในตัวของเขาที่ไม่ยอมสู้ในสิ่งที่เขารักแต่กลับมาจมปลักกับอีสาวคนนี้ที่ทำร้ายจิตใจของเขาครั้งแล้วครั้งเล่าโดยเฉพาะไอ้สเตนเนอร์ที่ไม่อยากปล่อยให้เพื่อนนั้นอยู่ในสภาพแบบนี้สเตนเนอร์รีบวิ่งไปที่ร้าน เค เอฟ ซี ที่แฟนเก่าของเขาแมรี่นั้นทำงานอยู่เขาได้ถามถึงสาเหตุที่แมรี่นั้นทิ้งเขาไปและได้รู้ความจริงว่าที่ผ่านมาแมรี่ไม่เคยคิดว่าเขานั้นไม่ดีพอแต่เป็นตัวของสแตนเนอร์เองนี่แหละที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวของเขาเองสแตนเนอร์รู้ดังนั้นเขาจึงไม่อยากให้เคิร์ตนั้นตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขาเขาจึงรีบวิ่งตามเคิร์ตขึ้นไปบนเครื่องบินและบอกกับเคิร์ตว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะบอกว่านายนั้นไม่ดีพอแต่จริงๆแล้วนั้นเคิร์ตนั้นเป็นคนดีพอสำหรับมอลลี่นายต้องเห็นคุณค่าในตัวเองและรีบกลับไปตามมอลลี่กลับมาซะถ้าไม่อยากเสียใจแบบเขาสุดท้ายไอ้สเตนเนอร์ก็โดนลากตัวออกไปจากเครื่องบินสเตนเนอร์ไม่รู้จะทำยังไงก็รีบโทรหาแพตตี้เพื่อขอร้องให้แพตตี้พามอลลี่รีบมาหาเคิร์ตเพราะว่าเขาไม่อยากให้ทั้งคู่นั้นต้องแยกจากกันทั้งๆที่ทั้งสองคนนั้นยังรักกันอยู่ทางด้านเคิร์ตหลังจากที่สแตนเนอร์ไปไม่นานเขาก็ตกผลึกกับคำพูดของสแตนเนอร์และก็ตัดสินใจลุกขึ้นจากที่นั่งและแจก fuck ให้พี่ชายของเขาที่ชอบบูลลี่แจกให้อีมานี่แฟนเก่าของเขาที่ชอบเอาเปรียบและไม่เคยเห็นคุณค่าของเขาเมื่อจะเสียเขาไปเคิร์ตด่าพวกเขาเสร็จก็กำลังจะเดินลงจากเครื่องบินแต่แอร์โฮสเตสก็บอกว่าตอนนี้กูปิดประตูไปแล้วถ้ามึงอยากลงจากเครื่องบินแล้วก็ต้องเสียค่าปรับ สองหมื่นห้าพัน เหรียญเคิร์ตก็ถึงกับหน้าเสียและด่าจนเสร็จแล้วก็ลงจากเครื่องบินไม่ได้เขาก็ต้องจำใจลงมานั่งที่เดิมอีกด้านหนึ่งแพตตี้ก็รีบไปหามอลลี่ที่บ้านบอกว่าเคิร์ตนั้นมีเรื่องฉุกเฉินเธอไปถึงก็ถามมอลลี่ตรงๆว่าตอนนี้สภาพจิตใจของเธอนั้นเป็นยังไงบ้างไม่ต้องบอกก็รู้ว่าตอนนี้นะมอลลี่นั้นคิดถึงเคิร์ตเป็นอย่างมากแพตตี้รีบขับรถพามอลลี่ไปที่สนามบินสแตนเนอร์ก็รีบอธิบายกับมอลลี่ว่าตอนนี้เขาพาเคิร์ตลงมาจากเครื่องบินไม่ได้มีเพียงแต่มอลลี่นี่แหละที่จะสามารถขึ้นเครื่องบินไปหาเขาสแตนเนอร์รีบพามอลลี่ฝ่าคิวลัดมาจนมาถึงที่หน้าประตู gate แต่ดูเหมือนประตูก็จะปิดลงแล้วสแตนเนอร์จึงต้องใช้แผนสุดท้ายโทรไปบอกไอ้แจ็คที่เป็นช่างเครื่องยนต์ให้รีบไปหยุดเครื่องบินของเคิร์ตไว้ สุดท้ายกัปตันก็แจ้งทุกคนว่าเครื่องบินนั้นเกิดขัดข้อง พวกเราต้องทำการเปลี่ยนลำใหม่อีกครั้ง เคิร์ตก็รีบวิ่งลงจากเครื่องบิน ตามมาติดๆด้วยอีสาวมานี่ แม้ว่าเธอพยายามพูดแค่ไหน แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้หัวใจของเขาจะอยู่กับมอลลี่ แต่อีสาวมานี่ก็ยังไม่ยอมแพ้และตามติดอย่างกับวิญญาณหลอน สุดท้ายเคิร์ตก็ถีบมันตกรถกอล์ฟและได้ไปเจอกับมอลลี่ที่รอเขาอยู่ที่หน้า gate สุดท้ายมอลลี่ก็ได้บอกกับเคิร์ตว่า ถึงแม้ว่าเขาจะหุ่นไม่ดีและไม่ได้ร่ำรวยหล่อล่ำแต่เวลาที่เธออยู่กับเขาเธอก็จะรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขในการเป็นตัวของตัวเอง เคิร์ตก็บอกว่าเขาก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้กลับมาคืนดีกันด้วยความช่วยเหลือจากพวกเพื่อนซี้ของพวกเขา หลายเดือนต่อมาเคิร์ตก็ทำเซอร์ไพรส์มอลลี่โดยการไปแอบเรียนเป็นนักบิน และขับเครื่องบินพาเธอไปเที่ยวที่แคลิฟอร์เนียด้วยความรักความหวานชื่นที่มีให้กันและหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง She Out of My League เรื่องราวของหนุ่มสุดเห่ยกับสาวสุด perfect ดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ได้ข้อคิดว่า รูปร่างหน้าตาภายนอกไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกได้ แต่การนับถือตัวเองและเห็นคุณค่าตัวเองจากข้างใน เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนนั้นควรจะมี และไม่ปล่อยให้คนรอบข้าง มาบอกว่าเรานั้นมีค่าแค่ไหน ถ้าเขาเห็นว่าเราไม่มีค่าก็ปล่อยเขาไป วันหนึ่งมานึกเสียใจและจะหาว่ากูไม่เตือนสำหรับภาพยนตร์เรื่อง She Out of My League ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบ ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสี่ คะแนน สุดท้ายนี้เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจ ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ภูมิสันโตมิโหสาเก่าริกันดาดอมิโฮมิโฮมิเฮสตังมิกังสาตาโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสัพเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ